ท่านผู้ชมครับ ระหว่างที่ผมกำลังอ่าดูสาวๆใน TikTok อยู่นั้นนะผม ผมก็ได้บังเอิญไปเจออนิเมะเรื่องหนึ่งนะผมที่โคตรน่าสนใจเลยนะครับผม นั่นก็คือเรื่อง Takt op Destiny นะครับผม เดี๋ยวผมค่อยบอกสาเหตุนะครับ ว่ามันน่าสนใจตรงไหนนะผม ขอไปบอกวันฉายของมันเลยนะครับผม เรื่องนี้นะผมฉายอยู่ที่วันที่ ห้า เดือนตุลาคมนะครับผม เวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับผม เวลาญี่ปุ่นนะครับ สาเหตุที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้น่าสนใจนะผม นั่นก็คือ Mappa และ Madhouse นะผมจับมือกันทำอนิเมะเรื่องนี้นะครับผม เออ น่าสนใจหรือเปล่าท่านผู้ชมนะครับผม ท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้เห็นอ่า ภาพสุดอลังการก็เป็นได้นะครับผม <laughs> เพราะว่าสองค่ายนี้เขาจับมือทำอนิเมะกันนะครับผม แล้วก็ ที่เด็ดๆอีกอย่างนั้นก็คือต้นฉบับนะผมไม่ใช่มังงะแล้วก็ไลท์โนเวลเลยนะครับผม เป็นการเหมือนคิดคิดบทแล้วก็คิดบทเองอะไรเองเลยนะผม ระหว่างสองค่ายนี้นะครับผม เป็นแบบ Mixed Media Project นะครับผม ก็ต้นฉบับเป็นอย่างนี้นะครับผม ไงล่ะท่านผู้ชมน่าสนใจหรือเปล่านะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู teaser พร้อมรายชื่อตัวละครแล้วก็เรื่องย่อดีกว่านะครับผม โอเค ไป
転んですりむいたとこ血がにじんでしみるけれ。
Takt op นะผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ อุกกาบาตสีดำที่ได้ตกลงมายังโลก และทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งอุกกาบาตนั้นได้สร้างสัตว์ประหลาดมานะครับผมที่มีชื่อว่า ดี ทู และทำลายบรรดาเพลงบนโลกอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีผู้ต่อต้านเหล่า ดี ทู อยู่นะครับผมนั่นก็คือ Musicart นะผมหญิงสาวผู้กุมพลัง แห่งเสียงดนตรีและมีสกอร์ เพลงบรรเลงที่ใช้กำจัดเหล่ามอนสเตอร์นะครับผม โดยมี Conductor นะครับผม หรือว่าไวยากรณ์นะครับผม เป็นผู้นำของหญิงสาวเหล่านั้นนะครับ เรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมจะเดินเรื่องอยู่ในประเทศอเมริกานะผมปี สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับผม ที่กลายเป็นซากปรักหักพังนะผมจากฝีมือของ ดี ทู นะครับผม โดยจะโฟกัสไปที่แท็กไวยากรณ์นะผมสุดแข็งแกร่งที่มี Musicart ชื่อว่าอึนเม่นะผมหรือเฟดนะครับผม เป็นคู่หูนะครับผม ซึ่งแท็กมีเป้าหมายที่จะฟื้นฟูเสียงดนตรีให้กลับมานะผม เขาจึงเดินทางไปทั่วโลกกับอึนเม่นะผม เพื่อทำลายเหล่า ดี ทู ให้สิ้นซากนะครับผม ชื่อพระเอกเนี่ยผมอ่านไม่ค่อยถูกนะผมอ่านว่าแท็กหรือทางก็ไม่รู้นะครับผม ก็ใครผู้รู้ก็คอมเมนต์ไว้กันไว้ละกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับการแนะนำอนิเมะ Takt op Destiny นะผม ผมว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ก็เพราะว่าเป็นการจับมือระหว่าง Mappa และ Madhouse นะครับผม ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผม ก็ ผมสนใจเรื่องนี้นะผมก็เลยหยิบมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็ตั้งตารอในเดือนตุลาได้เลยนะผมวันที่ห้านะครับผม ตั้งตารอได้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็เชิญคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับผมนะผมจะแก้ข้อมูลให้ถูกต้องนะครับผม ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย